มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 7 วันข้างหน้า ร้อนจัด ฝนถล่มหนัก ระวังอันตราย วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 ระบุว่าในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะคะ ส่วนในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคม 2567 ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงค่ะ โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 2567 ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมช่องแคบมะละกา ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 15 ถึง 17 พฤษภาคม 2567 ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 2567 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ส่วนในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคม 2567 ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก และขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับชาวเรือนะคะ ทั้งบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันควรที่ระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คาดหมายอากาศรายภาคระหว่าง 11-17 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือช่วงวันที่ 11-13 พฤษภาคม อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ และมีลมกรรโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-42 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนวันที่ 14-17 พฤษภาคม 2567 อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-42 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 11-13 พฤษภาคม 2567 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 14-17 พฤษภาคม 2567 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางในช่วงวันที่ 11-13 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-70 ของพื้นที่นะคะ และมีลมกรรโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 14-17 พฤษภาคม 2567 อากาศจะร้อนโดยทั่วไป กับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ 11-13 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ช่วงวันที่ 14-17 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 12-14 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง และในช่วงวันที่ 15-17 พฤษภาคม 2567 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ช่วงวันที่ 11-12 พฤษภาคม และ 15-17 พฤษภาคม 2567 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 13-14 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงกว่า 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วง 11-13 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 14-17 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ